When it's over, if I died in your arms, I will for me.
เอาละครับกับสวัสดีแฟนๆผู้ชื่นชอบการฟังมังงะทุกท่านนะครับ อยู่กับน้องบอลมังงะนะครับ อยู่กับมังงะสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ เจ้าพวกมนุษย์โสโครกพวกแกลนหาที่ตายจริงๆ อย่าบังอาจให้ข้าทำเช่นนี้เลยนะครับ ข้ามาที่นี่เพียงเพื่อของบางสิ่งเท่านั้นเองครับ กู้ไห่เจ้าหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว มีทางเดียวที่จะคุยกับพวกมันรู้เรื่อง ต้องคุยกันด้วยกำปั้นเท่านั้น เป้าหมายของกูไห่ก็เป็นเปลวเพลิงที่แท้จริงด้วยแฮะ เฮ้อ ข้าจะต้องหาเปลวเพลิงที่แท้จริงให้เจอก่อนพวกเขาให้ได้เลย แต่อาจารย์ ข้าเดินเช่นนี้ปวดสะโพกมากเลยนะครับ เหน็บจะกินอยู่แล้ว <laughs> ส่วนผสมยาที่ทำขึ้นนั้นอาจจะมีฤทธิ์นาน เจ้าคงต้องอดทนไว้จนกว่าฤทธิ์ยาจะหมดละนะ ปากทางเข้าปราสาทของราชินี เปลวเพลิงที่แท้จริงจะอยู่ที่นี่จริงๆงั้นหรือครับ เหตุใดจึงไม่มีเวรเฝ้ายามเลยครับ ใช่ มันจะต้องอยู่ในที่แห่งนี้เป็นแน่ มีบางสิ่งที่แข็งแกร่งกำลังลบกลิ่นอายของมันอยู่ ข้าว่าเราควรไปดูให้แน่ใจก่อน เว้อ มันเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย ฮ่าฮ่า ราชินีเมดูซ่า เจ้าควรจะออกมาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติหน่อยนะ อาตมาเพียงแค่ต้องการมาหานางเท่านั้นสีกา โปรดนำทางอาตมาดีๆด้วยเถิด หากเจ้าจะไปหาองค์ราชินี ต้องข้ามศพข้าไปก่อน ไอ้มารผจญ หากแกอยากตายนัก ข้าจะช่วยส่งเคราะห์ให้แกเอง เจ้าหน้าด้าน ปักอาร์เฮ องค์ราชินีทรงเสด็จ ราชินีเมดูซ่า ในที่สุดนางก็ออกมาแล้ว แม่นางผู้นี้ ราชินีเมดูซ่าไม่พบกันนานเลยนะครับ พวกเจ้าบังอาจทำร้ายคนของข้า ทั้งยังทำร้ายเมืองข้าอีก อาณาจักรเจี้ยหมาต้องการจะทำสงครามกับมนุษย์งูอีกงั้นเหรอ นางคือราชินีเมดูซ่างั้นเหรอ พลังนางสูงส่งยิ่งนัก ข้าสัมผัสได้ว่านางอยู่กับเปลวเพลิงที่แท้จริง ข้าไม่สนผู้ใดทั้งนั้น รีบไปดีกว่ายิ่งราชินีออกมาข้างนอก ยิ่งเป็นโอกาสเหมาะที่ข้าจะสามารถขโมยมันออกมาได้โดยง่าย ยี่ห้า ในที่สุดข้าก็หาเปลวเพลิงศูนย์กลางของบัวสีครามพบ องค์ราชินีกระหม่อมไม่ได้มีเจตนามาหาเรื่องแต่อย่างใด สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ พวกเก้ากระหม่อมจะขอชดใช้คืนเป็นสองเท่าเลยพะยะค่ะ กระหม่อมมาที่นี่เพื่อจะมาเสวนากับท่านเท่านั้น จากข้อมูลที่กระหม่อมได้มานั้น ทำให้ทราบว่าตอนนี้เปลวเพลิงศูนย์กลางของบัวสีครามอยู่ในพระหัตถ์ของท่าน ซึ่งมันเป็นเปลวเพลิงที่ล้ำค่ามากสำหรับพวกกระหม่อม แต่สำหรับเหล่ามนุษย์งูนั้น มันไม่สามารถเข้ากันได้ ซึ่งมันจะยิ่งอันตรายต่อพวกท่าน ทั้งยังไม่มีประโยชน์อันใดแก่พระองค์เลย กระหม่อมจะทำยาระดับวิญญาณขั้นที่หกให้แก่พระองค์ และยาแปรสภาพระดับเจ็ดให้แก่พระองค์ เพื่อแลกเปลี่ยนกับเปลวเพลิงที่แท้จริง ยาแปรสภาพ ยาที่สามารถทำให้อสูรแปลงกายเป็นมนุษย์นั่นน่ะหรือ ยาระดับวิญญาณที่ผู้กินพลังจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับกษัตริย์เลยงั้นหรือ กูให้ข้อตกลงนี้ข้าคิดว่ามันมากเกินไปแล้วนะ ด้วยยาทั้งสองนี้จะทำให้อายุของพระองค์ยืนนานนับหมื่นปี ทั้งพระองค์ยังสามารถที่จะฝึกพลังของมนุษย์ได้อีกด้วย ในอนาคตท่านสามารถพัฒนาเป็นระดับบรรพบุรุษ หรือแม้กระทั่งระดับนักบุญ อยู่ที่การบำเพ็ญเพียรของท่าน ข้อเสนอของเจ้านับว่าไม่เลวเลยทีเดียว แต่ข้าไม่ตกลง ฮึม นางอสรพิษ แกคงอยากจะกอดเปลวเพลิงที่แท้จริงไว้ฉลองงานศพแกเองสินะ เอ๋ พึบ กู้ไห่ ข้าคิดว่าต่อให้ข้อเสนอดียิ่งกว่านี้ นางก็คงไม่ตกลงหรอกนะ และเหตุผลที่นางทำเช่นนี้ ก็มีเพียงข้อเดียว แคกแคกบลูโชคดีที่ข้าว่ายน้ำไว มิเช่นนั้นข้าคงได้กลายเป็นอาหารปลาไปแล้ว นี่มันทะเลสาบบ้าอะไรกันนะเนี่ย น้ำเป็นพิษปลากินคน รสนิยมใหญ่เมดูซ่านี่ช่างไม่ได้เรื่องเลยจริงเชียว ช่วยไม่ได้ เพื่อจะไม่ให้โดนจับได้แล้ว ข้าต้องใช้จักระให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อป้องกันเจ้าจึงไม่สามารถป้องกันพิษของน้ำได้ เจ้าศิษย์หล่อแหละอย่ามัวแต่บ่นเป็นตาแก่หน่อยเลย อาจารย์สถานการณ์นี้แปลกจริงๆ มนุษย์งูนั้นมีเลือดที่เป็นปรปักษ์กับธาตุไฟอยู่แล้ว พวกมันไม่ได้ประโยชน์จากมันแม้แต่น้อย แล้วราชินีเมดูซ่าคิดจะทำสิ่งใดกับมันกันแน่ ข้าเคยบังเอิญอ่านตำราโบราณเกี่ยวกับเรื่องนี้ มนุษย์งูสามารถฝึกพลังได้ถึงระดับกษัตริย์แล้ว หากโชคดีพวกมันสามารถวิวัฒนาการขั้นต่อไปได้ หากสามารถวิวัฒนาการได้สำเร็จจะสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้อย่างอิสระ และพลังจะก้าวกระโดดไปถึงขั้นบรรพบุรุษเลยทีเดียว แต่โอกาสในการวิวัฒนาการนั้นมีน้อยมาก แทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียว หากผิดพลาดจะกลายเป็นเท่าธุลี อ่า เพราะเหตุนี้เอง ราชินีเมดูซ่าจึง นางคิดที่จะใช้เปลวเพลิงที่แท้จริงเพื่อวิวัฒนาการที่ข้าพูดถูกสินะ เรื่องเป้าหมายขององค์ราชินี เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ข้าควรเรียกว่านางจำแลงขององค์ราชินีสินะคะ เฮ้อ ดูออกเร็วดีนี่ สมแล้วที่เป็นระดับจักรพรรดิ มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่สร้างจากจักระของราชินี ร่างของนางคงซ่อนตัวอยู่สำหรับการวิวัฒนาการ ไม่ควรที่จะถูกรบกวนจริงไหมล่ะ อ่า ช่างเป็นการค้นพบสำคัญเลยทีเดียว ข้าชักอยากจะเห็นมันแล้วสิ ท่านฟงเหล่า มนุษย์งูตรงนี้ข้าจะปล่อยให้ท่านเป็นคนจัดการนะครับ โฮโฮโฮ ด้วยความยินดี อาจารย์ ช่วงชุลมุนเช่นนี้เราควรรีบขโมยเปลวเพลิงที่แท้จริงนะครับ เอ๊ะ แย่ละ มีบางคนอยู่ใกล้สมบัติของข้า น่ะ นั่นมัน อ่า ถึงเวลาแล้วสินะ พลิกประวัติศาสตร์ค้นพบแล้ว ที่แท้นางเงือกวิวัฒนาการมาจากงู ช็อกวงการวิทยาศาสตร์ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมังงะเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าสนุกอย่าลืม ซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ